เฮ้ย จินตนาการสิคะว่าคุณได้สมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ตเครื่องใหม่ ในราคาที่ลดกระหน่ำแบบไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยส่วนลดสูงสุดถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์และโค้ดลดเพิ่มอีก สามพัน บาท นี่คือโอกาสทองที่ HONOR Official Store นำมาสู่เทศกาลช้อปปิ้ง สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง ที่ทุกคนรอคอย แต่เดี๋ยวก่อนนี่ไม่ใช่แค่การลดราคาเท่านั้น มันคือการเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของคุณให้ดีขึ้น ถ้าคุณกำลังมองหาเครื่องมือเทคโนโลยีที่ตอบสนองทุกความต้องการวันนี้เราจะพาไปสำรวจแคมเปญ HONOR Official Store X สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง ดีลดหนักแบบละเอียด เพื่อให้คุณเข้าใจทุกอย่างชัดเจน และพร้อมจะชัก อัปแบบฉลาดขึ้นมาดูกันเลยว่าทำไมนักช็อปหลายคนถึงพลาดไม่ได้ โอเคเริ่มจากพื้นฐานกันก่อนนะคะสำหรับใครที่ยังใหม่ กับเทศกาล สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง มันคือวันช้อปปิ้งออนไลน์ใหญ่สุดของโลกที่เกิดขึ้นทุกปีในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน เหมือนกับ Blockbuster Sale ที่ทุกคนต้องการส่วนลดใหญ่ และ HONOR ก็ไม่พลาดที่จะเข้าร่วมด้วยแคมเปญสุดแรงของตัวเองตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป จนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณสามารถเลือกซื้อสินค้าคุณภาพสูงจาก HONOR ได้ผ่านร้านค้า Official Store บนแพลตฟอร์มออนไลน์ยอดนิยมอย่าง Shopee Lazada และ TikTok Shop ที่สำคัญคือแคมเปญนี้ครอบคลุมสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตรุ่นฮิตมากมายไม่ว่าจะเป็น HONOR สี่ร้อย Pro HONOR สี่ร้อย HONOR สี่ร้อย Lite HONOR X เก้า C ห้า G HONOR X หก C HONOR X ห้า B Plus HONOR Pad X เก้า A L T E และ HONOR Pad X แปด A Wi-Fi ให้คุณได้เลือกตามความเหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ตัวเองลองนึกภาพดูสิถ้าคุณเป็นคนชอบเล่นเกม หรือทำงานหนัก HONOR X เก้า C ห้า G ที่รองรับ ห้า จี จะช่วยให้อินเทอร์เน็ตเร็วสุดๆ หรือถ้าคุณต้องการแท็บเล็ตสำหรับการเรียน หรือทำงาน HONOR Pad X เก้า A L T E ก็พร้อมให้คุณใช้งานได้ตลอดวัน และนี่คือส่วนที่หลายคนมักมองข้ามไป ส่วนลดที่จัดเต็มแบบไม่ธรรมดา คุณจะได้ส่วนลดสูงสุดถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ พร้อมโค้ดส่วนลดพิเศษ ให้อีก สามพัน บาทสิทธิ์ผ่อนชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด ห้า เดือนและของแถมสุดพรีเมียมอีกเพียบเช่นพัดลมคล้องคอกระเป๋าแบ็คแพ็คหรือปากกาสำหรับแท็บเล็ตที่จะทำให้การช็อปของคุณคุ้มค่ามากยิ่งขึ้น แถมยังมีส่งฟรีทุกออเดอร์ไม่มีขั้นต่ำอีกด้วยนี่คือโอกาสที่คุณไม่ควรพลาดถ้าอยากอัปเกรดอุปกรณ์ในราคาที่เข้าถึงง่ายขึ้นกว่าเดิม แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่น่าสนใจและอาจจะมีข้อโต้แย้ง บางคนอาจบอกว่าการลดราคาไอเยอะๆแบบนี้มักจะเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดที่ทำให้เราใช้จ่ายเกินความจำเป็นหรือบางทีมันก็เป็นการช่วยให้เทคโนโลยีเข้าถึงทุกคนได้ง่ายขึ้น เราจะพูดถึงเรื่องนี้ต่อไปนะ มาดูดีลเด็ดในแต่ละแพลตฟอร์มกันเลยค่ะ Shopee ให้ส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ พร้อมโค้ดลดเพิ่มสูงสุด สามพัน บาท Lazada จัดเต็มส่วนลดสูงสุดถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ พร้อมโค้ดลดเพิ่มอีก สามพัน บาท และ TikTok Shop ก็มีส่วนลดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมโค้ดลดเพิ่มที่ได้ง่ายๆจากหน้ากิจกรรมคุณสามารถช็อปได้ตามช่วงเวลาสุดพิเศษของแต่ละที่เช่น TikTok Shop ช็อปก่อนใครระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ลิงก์นี้ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช บิต ดอท แอล วาย สแลช สาม มิลลิเอ Shopee เปิดดีลใหญ่ในวันที่ สิบ พฤศจิกายน เวลา ยี่สิบนาฬิกา สิบห้า พฤศจิกายน สองพ พันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช บิต ดอท แอล วาย สแลช สี่ เจ็ด แอล แอล สาม ซี ที และ เลเซ เอ จัดเต็มความคุ้มในวันที่ สิบ พฤศจิกายน เวลา ยี่สิบนาฬิกา สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช บิต ดอท แอล วาย สแลช ซี คิว เอช โน หนึ่ง หนึ่ง นอกจากนี้คุณยังสามารถผ่อนชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่าน SPayLater และ SPayLater นานสูงสุด ห้า เดือน หรือผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่านบัตรเครดิตได้นานสูงสุดถึง สิบ เดือน เพื่อให้การช็อปของคุณไม่หนักกระเป๋าเกินไป ตอนนี้มาดูตัวอย่างราคาสุดพิเศษที่ชัดเจนยิ่งขึ้น เพื่อให้คุณเห็นภาพได้ง่ายสำหรับ HONOR เอ็กซ์ ห้า บี Plus สี่ จี บี หนึ่ง สอง แปด จี บี คุณจ่ายแค่ สองพันสามร้อยสาม บาท จากราคาปกติ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เหมาะสำหรับคนที่ชอบความเรียบง่าย และราคาประหยัด HONOR เอ็กซ์ หก ซี หก จี บี หนึ่ง สอง แปด จี บี ลดเหลือ สามพันสี่ร้อยหกสิบสี่ บาท จาก ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด บาท และยังแถมพัดลมคล้องคอที่ดีต่อสุขภาพในวันที่ร้อน และกระติกน้ำจุดสอง สอง แอล เพื่อการใช้งานที่สะดวก HONOR เอ็กซ์ เก้า ซี ห้า จี สิบสอง จี บี สองห้าหก จี บี ราคาพิเศษ แปดพันสามร้อยสิบแปด บาท จาก หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รุ่นนี้ดีมากสำหรับคนที่ต้องการประสิทธิภาพสูงในการเล่นเกม หรือทำงานหลายแท็บ HONOR สี่ร้อย Lite สิบสอง จี บี สอง ห้าสิบหก จี บี ลดเป็น เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบหก บาท จาก หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท HONOR สี่ร้อย สิบสอง จี บี สองห้าหก จี บี ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาท จาก หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมแถมกระเป๋าแบ็คแพ็คและกระติกน้ำ HONOR สี่ร้อย Pro สิบสอง จี บี ห้าหนึ่งสอง จี บี ลดเหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาท จาก สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และแถมกระเป๋าแบ็คแพ็คกับกระติกน้ำเช่นกันสำหรับแท็บเล็ต HONOR Pad เอ็กซ์ เก้า เอ แอล ที อี แปด จี บี หนึ่ง สอง แปด จี บี ราคา เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด บาท จาก หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท แถมปากกาแท็บเล็ตเคส และแก้วน้ำจุดสามสองศูนย์ มิลลิลิตร และ HONOR Pad เอ็กซ์ แปด เอ Wi-Fi สี่ จี บี หนึ่ง สอง แปด จี บี ลดเป็น สี่พันเก้า บาท จาก เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมแถมเคส และแก้วน้ำจุดสามสองศูนย์ มิลลิลิตร เหมือนกันเห็นไหมล่ะว่าทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อให้คุ้มค่า ห้า และใช้งานได้จริง แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่อาจทำให้เกิดความเห็นต่าง หลายคนอาจสงสัยว่าทำไม HONOR ถึงลดราคาแรงขนาดนี้มันเป็นความจริงที่สินค้าคุณภาพสูงเข้าถึงได้หรือเป็นแค่กลยุทธ์เพื่อดึงดูดผู้บริโภคให้ซื้อมากขึ้น บางคนอาจบอกว่าการช็อปในช่วงเทศกาลแบบนี้ช่วยประหยัดเงินจริงๆ ในขณะที่คนอื่น อาจคิดว่ามันกระตุ้นการใช้จ่ายเกินจำเป็นและนี่อาจเป็นปัญหาในสังคมที่กำลังเผชิญกับหนี้สินสูงขึ้นแล้วคุณคิดอย่างไร มันคุ้มค่าที่จะรอเทศกาลใหญ่ๆเพื่อซื้ออุปกรณ์เทคโนโลยีหรือเปล่า บางทีการซื้อตามความต้องการจริงๆอาจดีกว่าการตามดี และเราชักชวนให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นในคอมเมนต์กันนะคะบอกเราหน่อยสิว่าคุณเห็นด้วย หรือไม่เห็นด้วยกับการช้อปปิ้งแบบนี้ และมีประสบการณ์อะไรที่น่าสนใจบ้างติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท HONOR ดอท คอม สแลช ที เอช สแลช หรือ Facebook HONOR Thailand อย่าพลาดโอกาสนี้เลยค่ะช็อปสนุกและคุ้มค่ากับ HONOR ได้วันนี้